แน่จริงก็อย่ารักนะคะ ถ้าเธอพลาดจะเสียฟอร์มทันที
กรุงเทพครับกรุงเทพใครซื้อตั๋วแล้วขึ้นรถเลยครับ ตั๋วเลยครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า มามาเธอตามมา
กรุงเทพที่หนึ่งครับ
คุณประหลัด คุณประหลัดคะ คุณประหลัด คุณประหลัด
อ้าวคุณพอล่าครับบังเอิญจังเลยนะครับผมไม่เห็นเลยจริงๆว่าเป็นคุณ
โอ้โห พอล่าตะเบงจนคอแทบแตกอยู่แล้ว
คุณพอล่าจะไปไหนล่ะครับ
พอล่าจะไปกรุงเทพค่ะ เอ๊ะพอล่ารู้มาว่าคุณประหลัดก็จะไปกรุงเทพเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้างั้นผมไปก่อนนะครับ
คุณประหลัด คุณประหลัด เดี๋ยวพอล่าตามไปนะคะขอซื้อตั๋วแป๊บ
ตั๋วนะครับ
ค่ะ คุณประหลัด
อ่ะ
ขึ้นจ้ะ นูนจ้ะ นูนนูนจ้ะ ขึ้นจ้ะ
คุณประหลัดคะ ร้อนไหมคะแอร์ไม่ค่อยเย็นเลยอ่ะพอล่ามีพัดลมนะนี่ปรับเบอร์3ได้ด้วย
ไม่เป็นไรครับ
คุณประหลัดคะหิวน้ำไหมคะพอล่ามีน้ำค่ะเอาไหมคะเดี๋ยวพอล่าเปิดให้
ไม่เป็นไรครับคุณพอล่าเก็บไปเถอะครับ
คุณประหลัดคะ ถ่ายเซลฟี่กันหน่อยดีกว่าค่ะ มาค่ะมา15 14 13
โอ๊ย จะนับเวลาถอยหลังไปลงนรกกันหรือไง
แล้วมันกองการอะไรของแกฮะฉันถ่ายเซลฟี่กับคุณประหลัดอยู่ไม่เกี่ยวกับแก
ก็หัดมีความเกรงอกเกรงใจคนที่เขานั่งมาด้วยบ้างสิ
ทำไมยะไม่พอใจก็ลงไปสิพวกกระเทย
มึงกันสิกระเทย
กูไม่ใช่กระเทย
แล้วใครกระเทยวะ
มึงนั่นแหละกระเทย
มึงนั่นแหละกระเทย
เอามึงนั่นแหละกระเทยมึงนั่นแหละกระเทย
มึงนั่นแหละกระเทย
มึงนั่นแหละกระเทย
หยุดหยุดหยุดมึงมึงมึงแล้วก็มึงทั้ง4ตัวเป็นกระเทยหมด
พวกมึงทุกคนอะไรหยุดถ้าใครไม่หยุดนะฉันจะจับโยนลงไปให้หมดเลยงามไส้
ค่ะแม่
น่าจะประมาณนี้ได้มั้ง แล้วนี่ต้องไปติดต่ออะไรที่ไหนอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวรอถามประหลัดดีกว่า เฮ้ยนี่ นี่ ไม่มีใครสอนแกเรื่องมารยาทเหรอ ฮะ
อะไร ฉันทำอะไรแกถึงมาว่าฉันหนังสร้อย
จะให้ฉันพูดตรงๆหรือพูดอ้อมๆล่ะนางน้อง
แกยอกย้อนฉันเหรอ
ทำไม แกจะไปฟ้องหรือคาบข่าวอะไรไปบอกคุณหนูดาของแกอีกเหรอ ฮะ
พูดเรื่องอะไรของแก ฉันไม่รู้เรื่อง
อย่านึกนะว่าฉันไม่รู้ว่าแกคอยจ้องจะจับผิดฉันตลอดเวลา มัวแต่มาสอดส่องเรื่องของฉันมากๆ จนงานการของตัวเองไม่ได้ทำระวังไว้เถอะ จะถูกไล่กลับบ้านโดยไม่รู้ตัว
อีบ้า คอยดูนะ ฉันจะฟ้องแล้วก็ใส่ไฟแกให้คุณหนูดาฟัง
ว่าไงวะ
เฮ้ยวาย เห็นในวินมันบอกว่าแกจะออกสินค้ารายใหม่ ทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลยวะ
ฉันยัง ยุ่งๆอยู่เลยวะ ก็เลยยังไม่ได้บอกอะ ฉันคิดว่า ฉันจะลองวางโปรเจกต์คร่าวๆดูก่อนนะแล้วค่อยปรึกษาแกกับวินอีกที ทำไมล่ะวะ
เปล่า ฉันก็ไม่อยากให้แกเครียดเกินไปอ่ะ จริงๆแล้วแกไม่เห็นต้องรีบออกสินค้ารายใหม่เลยนะเว้ย สินค้าตัวเก่าก็ยังติดตลาดอยู่
ฉันแค่เสนอไอเดียเองนะเว้ย จะซีเรียสทำไมวะ
ถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยก็บอกแล้วกัน ว่าแต่ แกวางโปรเจกต์ไปถึงไหนแล้ววะ
ฉันก็กำลังหาข้อมูลอยู่ว่ะ ฉันต้องมั่นใจจริงๆว่าสินค้าของเราเปิดตัวมาต้องไม่ซ้ำใคร และที่สำคัญนะ ต้องเจาะตลาดลูกค้าให้ได้เร็วที่สุดด้วย
โอเค
คุณประหลัดรอพอแล้วด้วยนะคะ ถึงแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเนาะคุณประหลัด คุณประหลัดคะ โอ๊ยเปิดสิ
ลงตามคิวสิจ๊ะ
เป็นอะไรกันแล้วกันหนาคุณประหลัดไปแล้วอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยเป็นอะไรเนี่ย
พี่ไปด่วนเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย พวกมึง
ทำไม มึงทำอะไรพวกกู
กูจะบอกว่า กูดีใจที่ได้นั่งรถมาคันเดียวกับพวกมึง แค่นี้ แล้วไป ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณหมอคุยกับลูกค้าให้เสร็จก่อนแล้วค่อยตามดามาก็ได้ค่ะ โอเคค่ะค่ะ คุณแม่คะ
อะจ้ะ
คุณหมอลิกรคุยกับลูกค้าอยู่ที่นี่พอดีเลยค่ะ
อะไร จริงๆอะลูกดาน่าจะชวนตะวายมาด้วยนะตะวายนี่ก็อะไรก็ไม่รู้นะแทนที่จะมาเป็นเพื่อนลูกก็มาดูแลร้านหน่อยก็ไม่ได้
ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณแม่ดาอยากจะจัดการทุกอย่างด้วยตัวของดาเองพี่วายจะได้ทึ่งในตัวดามากๆไงล่ะคะ
ดีจ้ะลูกเก่งมาก
ค่ะ
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วเหรอครับ
ครับผม
ก้น
อะไรครับเนี่ยเสียวขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เสียวสิครับนี่เกิดมายังไม่เคยเสียวขนาดนี้มาก่อนเลยครับ
ผมบอกแล้วว่าถ้าอยากจะถึงเร็วๆอ่ะมันก็จะเสียวแบบนี้แหละครับ ไม่ออก
นั่นไงเห็นไหม นี่ คุณแม่คะเลิกจิ้นแล้วก็เข้าไปข้างในเถอะค่ะไปค่ะคุณแม่เข้าไปข้างในค่ะ ไม่ต้องดูแล้วค่ะไปค่ะ
เรียบร้อยครับผม
ขอบคุณครับ
คุณประหลัดคุณประหลัด
เฮ้ย
คุณประหลัด
นี่ครับเอาไปเลยครับไม่ต้องทอนนะครับผม
คุณประหลัดคุณประหลัด ขอพอล่าหายใจแป๊บนึงนะคะ สงสัยจะเป็นพรหมลิขิตแน่ๆเลยค่ะเราสองคนน่ะหนีกันไม่พ้นเลย พอล่าคิดถึงคุณประหลัดจังเลยค่ะ กาแฟได้แล้วค่ะคุณประหลัดแต่คุณประหลัดไม่ต้องจ่ายนะคะเดี๋ยวพอล่าเลี้ยงเองค่ะพอล่ามีตังค์
ขอบคุณมากครับ
พอล่ารู้สึกจริงๆนะคะว่าระหว่างเราสองคนน่ะมันเหมือนเป็นแบบ บุพเพสันนิวาสกันจริงๆอ่ะ ไม่ว่าพอล่าจะไปที่ไหนที่ไหน ก็เจอแต่คุณประหลัดทุกที่เลยอะค่ะไม่น่าเชื่อเลยอะ
ตามกูมาชัดๆ
คุณประหลัดคุยกับใครอะคะคุยกับพอล่าเหรอ
คือผมแค่จะแวะมาหาเพื่อนที่นี่ก่อนนะครับคุณพอล่ามีธุระไม่ใช่เหรอครับผมว่ารีบไปดีกว่านะครับกรุงเทพเนี่ยรถติดมากเลยครับ
เปิดว่าพอล่าก็นัดเพื่อนไว้ที่นี่เหมือนกันค่ะ
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ เฮ้ยคุณประหลัดคุณประหลัดเป็นไรอะคะไม่ชอบอะไรอะ กาแฟที่นี่ไม่อร่อยเหรอ
ผมอยากกินแบบอื่นมากกว่านะครับ
คุณประหลัดอยากกินแบบไหนคุณประหลัดบอกพอล่ามาได้เลยนะคะพอล่าจัดให้ได้ทุกแบบเลยค่ะ
ถ้างั้นผมอยากกินมอคค่า Java chip Frappuccino ครับผม top ด้วย hazelnut syrup คาราเมลไซรัปแล้วก็ช็อกโกแลตไซรัปครับผม ส่วน Java chip ที่ใส่มาเนี่ยผมขอแบบบางๆพอนะครับขอหวานน้อยนม non-fat แล้วก็เพิ่มวิปครีมเอาวิปครีมแบบฟูๆเลยครับผมหลอดกระดาษด้วยครับผมรักโลกนะครับ
ขอตั้งแต่ต้นได้ไหมคะ
อ้าวแค่นี้คุณพอล่าจำไม่ได้เหรอครับไหนคุณพอล่าบอกว่า
โอ้คุณประหลัดพอล่าเนี่ยจำสิ่งที่คุณประหลัดชอบได้ทุกอย่างเลยค่ะคุณประหลัดรอตรงนี้แป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวพอล่าจัดให้เลยแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
ฟิฟฟิฟ
เป็นยังไงคะคุณแม่
โอเคเลยจ้ะลูก นี่ตกแต่งให้เก๋ไก่สักนิดหนึ่งก็เปิดได้เลยนะเนี่ย แม่ ลูกแม่นี่เก่งจริงๆเลย
ไม่ต้องชมหรอกค่ะคุณแม่ดาก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องของผู้ชายนะคะ
อันนั้นแม่เชื่อจ้ะ
เดี๋ยวนะคะ สายเข้า อ๋อค่ะคุณหมอ ดาอยู่ที่สปาแล้วค่ะ โอ้ยไม่ต้องรีบค่ะคุณแม่กำลังดูอยู่ค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ คุณหมอนิกรนะคะเขาเสร็จธุระและกำลังจะตามมางั้นเดี๋ยวคุณแม่รอตรงนี้นะคะดาไปเข้าห้องน้ำแล้วก็จะได้รับคุณหมอนิกรเข้ามาเลย
อุ้ยคุณ
เฮ้ย
ผมขอโทษครับผม
คุณเดินภาษาอะไรเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษนี่
เฮ้ยทำอะไรอ่ะเดี๋ยวคุณ
ผมเช็ดให้นะครับผมเช็ดอุ้ยมันเลอะข้างในด้วยนะครับ
มันไม่ต้องเช็ดไม่ต้องเช็ด
ผมทำให้ครับผม อุ้ยข้างในนี่ อุ้ยเลอะเต็มไปหมดเลยครับ
นี่มันอีตาแฟนวินมอเตอร์ไซค์เหรอโอ๊ยที่ทำอะไรกันอะ
คุณประหลัด คุณประหลัดคะ
เอาคุณ
คุณประหลัด คุณประหลัดอะ
คุณ
อยู่ไหนนะ
อะไรเนี่ยคุณ ทำอะไรเนี่ย
คุณประหลัด ทางนู้นหรือเปล่าคุณประหลัดคุณประหลัด
ไม่ไหวแล้วครับ
อะไรคุณ
ตามมานี้ครับตามมานี้ครับ
ปล่อยผมปล่อย
เข้ามาข้างในดีกว่าครับ
คุณ ปล่อย ปล่อย คุณปล่อยนี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
คือผมกลัวจะมีคนเห็นนะครับ
ใครเห็นล่ะครับนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ที่แท้ก็รถไฟชนกัน บัดสีบัดเถลิงเอาทั้งวินเอาทั้งหมอ ขนลุก คุณหมอเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าโดนไอ้บ้านั่นหลอกคบซ้อน
อ้าวทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะจ๊ะลูกไหนบอกว่าจะไปหาคุณหมอนิกรไงแล้วไหนล่ะคุณหมอนิกร
คุณแม่คะ เตรียมสมัครเป็น FC คุณหมอนิกรเขาได้นะคะ
ยังไงกันเนี่ย
แต่ก็นะคุณแม่คุณหมอเขาก็น่าจะเลือกให้มันดีๆหน่อยไม่น่าไปคว้าคนแบบนั้นมาเลยอะค่ะ
โอ๊ยพูดอะไรเนี่ยแม่ยิ่งงง
แม่ คือมัน
อ้าวคุณหมอ
สวัสดีครับคุณทิพยา
สวัสดีค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีมีอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับก็เลยทำให้มาช้า
อ๋อไม่เป็นไรล่ะค่ะคุณหมอ ว่าแต่ไปทำอะไรมาคะน่ะถึงได้เซ็กซี่ขนาดนั้นน่ะ
อุ้ย <laughs> ครับพอดีเรื่องมันยาวนะครับ
ที่เนี่ยค่ะคุณหมอดูแล้วน่าจะต้องตกแต่งเพิ่มเติมเปลี่ยนสไตล์อะไรไหมคะ
โดยรวมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแต่ว่าผมอยากจะลองเข้าไปดูในส่วนของ Face Care อีกสักหน่อยนะครับพอดีอยากจะลองทดลองว่า Machine เนี่ยสามารถใช้กับ Product ตัวไหนได้บ้างนะครับ
เรื่องความสวยความงามเนี่ยต้องยกให้คุณหมอเลยนะคะดาเนี่ยคิดไม่ผิดจริงๆค่ะที่เชิญคุณหมอมา คุณหมอ ถ้ามีอะไรเนี่ยก็แนะนำดาได้เลยนะคะ ไปค่ะ <laughs> ไปค่ะ ไปค่ะ
มาค่ะมาค่ะ
<laughs>
ตายหมดแล้วมั้ง
คุณ มาแช่งน้องทำไมอ่ะ
เธอ ดูดิเนี่ย มีแต่ก้าน ใบไม่ขึ้นเลยสักใบถ้ามันไม่ตายแล้วมันจะเรียกว่าอะไร
เฮ้ยนี่ อย่าบูลลี่น้อง
ไม่ต้องเอามือไปปิดหูมันเลยให้มันได้ยินนี่แหละ
มีต่อปากต่อคำกันด้วย ไม่ใช่คนใช้กับเจ้านายธรรมดาจริงๆ
ให้เวลาน้องบ้างสิ ตัวคุณเองอ่ะกว่าจะโตมาป่านนี้ยังต้องใช้เวลาเลย หมดน้ำหมดปุ๋ยไปตั้งเท่าไหร่
นี่เธอ ฉันไม่ใช่น้องกะเพราของเธอนะที่เธอจะต้องมาพรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำอะไรแบบนี้ โตช้าขนาดนี้จะทันกินไหมเนี่ย
โหคุณถึงมันจะโตช้านะมันก็สดสะอาดปลอดภัยกับคนที่กินนะคุณ
แล้วรู้ได้ไงว่ามันปลอดภัย
ก็ปลูกเองกินเองปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงก็ไม่ต้องใช้ใส่แต่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกโอ้โหธรรมชาติล้วนๆเลยอะ หรือที่เขาเรียกว่าออร์แกนิกไงคุณ นี่คุณไม่รู้จักเหรอชาวบ้านแถวบ้านฉันนะเขาก็กินกันอย่างนี้แหละถึงได้สุขภาพดีไงล่ะ
คำพูดก็ดูมีหลักการดีนะ แล้วไปจำมาจากคลิปไหนล่ะ
โหนี่คุณ ถึงฉันจะเป็นแม่ครัวนะฉันก็หัดหาความรู้ใส่ตัวนะ ตัวคุณเองเหอะทำงานเกี่ยวกับอาหารนะเคยสำรวจตลาดบ้างไหมว่าเดี๋ยวนี้เขาเลือกกินอะไรดูแลสุขภาพกันแค่ไหน ไม่ใช่กินอาหารมั่วๆซั่วๆเรื่องมากตามใจตัวเองแบบคุณ อ้าว เป็นอะไรอะคุณ พูดแค่นี้ทำเป็นงอนเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันคิดออกละ ขอบใจนะเธอขอบใจนะ
แตะเนื้อต้องตัวกันด้วย
เดี๋ยวคุณขอบใจอะไรอะ
ขอบใจจริงๆ
ไอ้บ้ากามนี่ก็มาแอบดูข้าอาบน้ำ
ถ้าคุณไม่อยากทำงานนี้ก็ต้องทำงานอื่นแหละครับ
นึกว่าแค่เนี้ยจะหยุดฉันได้เหรอ
ฉันมาอ่านข่าว แน่จริงก็อย่า เจอเธอต้องสายหัว